สวัสดีค่ะ
วิดี
วิดีโอนี้จะสอนทำเป็นรูปดาวค่ะ เป็นคำขอจากทางบ้านนะคะที่ค้างเอาไว้นะคะ
ที่
รูปดาวจริงในช่องมีสอนไปแล้วหลายแบบนะคะ แต่ว่าแบบนี้ยังไม่เคยลงสอนนะ อันนี้จะเป็นลายซับซ้อนนิดนึงค่ะ แต่ก็ทำไม่ยากนะคะ ในรูปนี้คือเราใช้ขนาดสี่มิลทำนะคะ อุปกรณ์ก็ใช้เป็นลูกปัดสี่มิลฟ้า ดำ แดงนะคะ สีดำสี่เม็ด สีแดงแปดเม็ดค่ะ แล้วก็ เอ็น ก็ใช้เบอร์ ศูนย์จุดสามห้า นะคะ สามศูนย์ ก็ได้ สามห้า ก็ได้นะคะ เริ่มต้นค่ะ เราจะร้อยลงมาสี่เม็ดค่ะ ก็จะมีฟ้าสามดำหนึ่ง คือเราจะทำแบบนี้สองชิ้นแล้วก็มาร้อยประกบกันนะคะ แล้วก็ร้อยสีฟ้าสามดำหนึ่ง แล้วก็สวนดำค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ เอ็น จะอยู่ในเม็ดสีดำนะ ต่อไปค่ะ ขวาสองซ้ายหนึ่งนะคะ ขวาฟ้าแดง ซ้ายสีฟ้า ส่วนลงมาค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่ขวาสองซ้ายหนึ่งค่ะ ขวาก็จะเป็นสีแดงสองเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ขวาอีกค่ะ สองเม็ดซ้ายหนึ่ง ขวาก็จะเป็นแดงฟ้า ซ้ายเป็นดำส่วนดำ ใช้เส้นทางซ้ายร้อยไปที่เม็ดทางซ้ายค่ะ แล้วก็ใส่ข้างละเม็ดส่วนทางซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่สายสามเม็ดส่วนลงมานะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ เป็นแหลมๆอย่างนี้นะ เราจะทำแบบนี้สองชิ้นแล้วมาร้อยประกบกันนะคะ เอามาทาบกันลงไปค่ะ ให้สีแดงตรงกับสีแดง สีฟ้าตรงกับสีฟ้า แล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไปที่เม็ดสีฟ้าค่ะ จากนั้นก็ใส่ทางซ้ายลงมาสองเม็ดนะคะ สวนลงมา เราก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไปฝั่งขวา หนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ซ้ายสองค่ะ สวนลงมา จากนั้นขวาร้อยไปค่ะ สองเม็ด แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสวนลงมานะคะ จากนั้นก็ใส่ซ้ายลงมาสอง สวนทั้งสองเม็ดค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เช็คดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะ สองชิ้นมาร้อยประกบกันแบบนี้ ต่อไปทางขวาร้อยไปหนึ่งเม็ด ทางซ้ายร้อยไปหนึ่งเม็ดนะคะ จากนั้นเอ็นทั้งสองเส้นนี้ ให้ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดจุดกระพริบสีแดงค่ะ แล้วก็แยกเอ็นหนึ่งเส้นมา ร้อยไปก่อนทางขวาหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายลงมาสาม สวนลงมาเลยค่ะ จากนั้นทางขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ซ้ายสอง สวนลงมา ขวาก็ร้อยไปหนึ่งเม็ดนะคะ ร้อยให้ถูกเม็ดนะ ซ้ายใส่สองค่ะ สวนลงมา แล้วก็เส้นทางขวาค่ะ ร้อยไปสองเม็ดสีฟ้า แล้วก็สวนแค่หนึ่งเม็ดลงมานะคะ ต่อไปทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นหนึ่งเม็ดสีฟ้า จากนั้นใส่ทางซ้ายลงมาสอง เราจะสวนทั้งสองเม็ดเลยนะคะตรงนี้ ขวาค่ะร้อยหนึ่งเม็ด ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันร้อยสอดเอ็นไปทางซ้ายหนึ่งเม็ดค่ะแล้วก็ใช้เอ็นทั้งสองเส้นนี้ ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดกลางหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิมแยกเอ็นหนึ่งเส้นมาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดง แล้วก็ใส่ทางซ้ายสามเม็ดสวนลงมาค่ะเราจะทำดาวห้าแฉก ตอนนี้ได้มาแล้วสองนะคะทางขวาร้อยหนึ่งเม็ดสีแดงค่ะ ซ้ายใส่สองค่ะสวนลงมา จากนั้นขวานะคะ ร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้าม ร้อยให้ถูกเม็ดนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้ายลงมาสอง สวนลงมาค่ะ จากนั้นขวาร้อยสอดเอ็นไปสองค่ะ ก็มีแดงหนึ่งฟ้าหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สวนลงมาแค่หนึ่งเม็ดนะคะ ทางขวาค่ะร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ เดี๋ยวก็ทำเหมือนเดิมทางซ้ายเราจะใส่ลงมาสองเม็ด และเราก็จะสวนทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะตรงนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปเม็ดทางขวา เส้นทางซ้ายสอดเอ็นไปเม็ดทางซ้ายเอ็นทั้งสองเส้นร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดกลาง แยกเอ็นหนึ่งเส้นมาค่ะสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดงทางขวาหนึ่งเม็ดค่ะ และทางซ้ายใส่ลงมาสามเม็ดสีฟ้า ทุกมุมจะทำเหมือนกันหมดเลยนะคะวิธีทำขวาร้อยไปที่เม็ดสีแดงหนึ่ง ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดง ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดงหนึ่งฟ้าหนึ่ง จากนั้นก็สวนแค่หนึ่งเม็ดลงมา ขวาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีฟ้าหนึ่ง ทำไปสักพักเราจะมองลายออกเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมตรงนี้ เราจะใส่สองเม็ดสวนลงมาทั้งสองเม็ดนะคะ จากนั้นขวาร้อยหนึ่งซ้ายร้อยหนึ่งทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอ็นสองเส้นร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดเดียวกันนะคะ แยกเอ็นหนึ่งเส้นมาฝั่งขวาร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งเม็ด ฝั่งซ้ายใส่ลงมาสามเม็ดสวนนะคะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ซ้ายสองสวนลงมานะคะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นหนึ่งนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ใส่สองเม็ดสวนลงมา จากนั้นขวาร้อยสอดเอ็นสอง แล้วก็สวนแค่หนึ่งเม็ดลงมา ขวาร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่สองส่วนทั้งสองเม็ดนะคะ ขวาร้อยหนึ่งซ้ายร้อยหนึ่งเอ็นก็จะมาเจอกันพอดี ก็จับมัดเลยนะคะ เสร็จหมดแล้วเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เอ็นสองเส้นนี้เราก็แค่ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ ร้อยเก็บเอ็นก็คือร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้นะคะ ห้าหกครั้ง แล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ อีกเส้นก็ทำเหมือนกันนะ ให้ร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะ มัดเสร็จแล้วต้องร้อยเก็บเอ็นทุกครั้ง ร้อยเก็บเอ็นเสร็จถึงจะตัดทิ้งนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากนะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาพวงกุญแจมาคล้องลงไปนะคะ จะเป็นขนาดสี่มิลทำก็เลยจะเป็นรูปเล็กๆกำลังน่ารักเลยค่ะ จะใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ งานร้อยลูกปัดสำคัญคือใส่เม็ดให้ตรงกับวิดีโอและทางขวาร้อยสอดเอ็นให้ตรงวิดีโอร้อยไปเม็ดไหนเราต้องทำให้ตรงเลยนะคะ ถ้าเราทำผิด แค่หนึ่งเม็ดลายจะเพี้ยนเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ